อ่ะกราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape 48 เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องแวน VooPoo นวัตกรรมวิวัฒนาการของบริษัท VooPoo นะฮะซึ่งมีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องและก้าวกระโดด แต่หลายๆคนจะสงสัยว่าทำไม VooPoo ยุคนี้มันถึงเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับเอา
วิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านซ้ายเนี่ยเจ้าคือตระกูล Drag นั่นเอง แล้วมันออกมาเป็นซีรีส์เลยนะ Drag ซีรีส์ซึ่งต้องบอกก่อนว่าใน part ต่อๆไปที่ผมจะทำเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบเรื่องราวเชื่อมต่อกันคู่แข่งขันกันเฮ้ย Drag มาสโนวูฟเอยโอ้โห Drag นี่ออกมาหลายตระกูลมากมายครับก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปก่อน คือตระกูล Drag เนี่ยเป็นจุดเด่นของทาง VooPoo เขา ตั้งแต่ตัวแรกเลยเนาะ Drag หนึ่งที่เราเห็นกันรู้สึกจะ150 วัตต์ป่ะจำไม่ได้อะแต่เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดู ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนที่เราจะปูทางไปทางนั้นนะฮะก่อนที่เราจะปูทางไปก็คือผมใช้เวลาศึกษาอยู่เป็นเดือน คือโอเคผมดูทั้งเว็บนอกเว็บไทยทั้งมาแปลแล้วเอามาติดประติดประต่อผสมผสานกันให้มันออกมาเป็นเรื่องราวที่มันง่ายที่สุดเข้าใจได้ง่ายที่สุดเอาอย่างนี้เราเริ่มจากแค่ตัวตระกูล Drag หนึ่งกันของ VooPoo เนี่ยเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อมากแค่พูดคำว่า Drag เนี่ยทุกคนรู้แล้วว้าวมาก เมื่อก่อนนะฮะ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย จะไม่มีเป็นกล่องและไม่มีเป็นชิป มันจะเป็นแบบย้อนกลับไปสมัยนู้นเลยตั้งแต่ ตระกูลพวกยิงสดนะฮะที่ใช้ถ่านแบบก้อนเดียว แล้วยิงสดซึ่งหลายๆคนที่เจอปัญหากันที่มีข้ออ้างกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือ มันบอกว่าไม่สามารถ ควบคุมอุณหภูมิการจ่ายไฟได้ถ่านยังไม่มีคุณภาพเลยซึ่ง Drag ก็เล็งเห็นจุดบอดตรงนั้นหรืออีกหลายๆค่ายที่ผมจะเล่าใน part ต่อไปนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนว่า Drag หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่มันก็ออกจะแนวปฏิวัติวงการมากเลยนะมีชิปควบคุมการจ่ายไฟกดร้อนไป กดค้างไป10วิตัดอะไรอย่างเงี้ยครับแถมยังมีซอฟต์แวร์ก้าวเข้ามาอีกบุหรี่ไฟฟ้าเรามีซอฟต์แวร์ตอนนั้นนะทุกคนเชื่อไหมผมฉี่ราดเลยอ่ะแบบว่าโผ ต้องมีให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสมัยก่อนผมไปหาเล่นนะ ไอ้เจ้าตระกูล pod mod pod ยังไม่เกิดขึ้นมากมายเท่าไหร่นะฮะ ยังไม่มีน้ำยา nic สูงๆยังไม่มีน้ำยาแบบว่า nic แบบที่เราเรียกว่า mouth to lung ก็คือสูบแล้วซีดนั่นเองนั่นจะเป็นไอ้นั่นอย่างเดียวเลยพอ DAC ออกมาเนี่ยหลายๆค่ายเริ่มขยับตามหรือ DAC จะเป็นตัวรองก็ต้องบอกก่อน DAC หนึ่งเนี่ยพอออกมานะเฮ้ย โอ้โห คือมันตกใจตรงไหนหรือว่าแม่งทำตกได้แม่งทำพังยากยากมากแถมยังเป็นวัตต์ที่เรียกได้ว่าวัตต์สูงนะสมัยนั้นรู้สึกจะ160วัตต์150วัตต์อะไรประมาณนี้นะฮะ หลังจากนั้น พอปล่อยเจ้าตัว Drag ตัวนี้ออกไปโอ้โหตลาดต้องการอย่างมากเลยพี่มันเท่มาจากไหนรู้ไหมฮะ สำหรับที่ใครไม่รู้นะฮะคำว่า Drag เนี่ยมันเท่ยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงนี้ นี่แหละครับความเท่ของมันเท่ไหมโอ้โหเป็นแบบมันดูแบบนะเหมาะกับผู้ชายมือแข็งๆอย่างเรานะฮะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยพอบูมไปนะโอ้โห voopoo นี่แบบเฮ้ยมาจากไหนค่ายอะไรวะทำไมมันดีขนาดนี้ผมปาหรือทำตกเนี่ยแม่งยังแทบไม่คือบางทีแบบ แต่มันยังออกมาในลักษณะเหลี่ยมๆอยู่ให้นึกถึง iPhone ตัวสัก iPhone 4นะสมัยนั้นพอเริ่มทำเป็นเหลี่ยมๆกันก็หลายค่ายก็ขยับกันออกมาและแบรนด์ที่แบบต่อสู้ตอนนั้นมันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเจ้า Sunwolf ที่มีความสวยมีระบบสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากนั้น <coughs> จากที่ผมไปรวบรวมข้อมูลมานะฮะ เหมือน DAC เขาจะไปทำการบ้านมาใหม่ ซึ่งตัวแรกเราหลายๆคนไม่รู้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ปรับเป็นระยะระยะนะ คือเจ้า DAC ตัวแรกเนี่ย นั่งหน้าจอมันเล็ก บางคนก็แบบมันก็นะถึงจะ160วัตต์ก็จริงดูดจริงๆเราดูดก็ไม่ถึงหรอกอะไรประมาณเนี้ย แล้วหลังจากนั้นพอหน้าจอเล็กมันก็แบบปรับอะไรโหมดอะไรซึ่งต้องบอกก่อนว่า ผมจำไม่ได้นะว่าค่ายไหนที่เป็นคนคิดค้นไอตัว เชลตัวเวลา ตัววัตต์ที่เป็นตารางนะฮะเป็นแบบเราปรับได้50วัตต์เราจะดูดเริ่มจากวิแรก50 20 30อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เรานะฮะ ซึ่งกราฟพวกนี้เนี่ยมันขึ้นมาปุ๊บเอ้ยโอ้โหมันปรับได้ขนาดนี้แต่ส่วนใหญ่เราจะเล่นกันไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งรู้สึกว่าตอนนั้นพอเราใส่หมุนอะตอมเข้าไปเนี่ยนะ จะยังไม่ขึ้นว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแบบจูนค่าโอห์มแบบ auto อะว่า จูนแบบนี้มันจะดูดประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วหลังจากนั้น พอเรารู้ว่ามันมีซอฟต์แวร์ขึ้นมาโอ้โห บ้าไปแล้วนี่มันปฏิวัติวงการชัดๆเลย ปฏิวัติวงการไง สามารถเล่น ROM ได้ไม่ใช่ ROM สิเล่นเล่นROM ได้แบบยังไงอะเราสามารถปรับแต่งเสียบเข้าคอมอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัญหาสมัยนั้นก็คือยังไม่รู้จักกับรางชาร์จกันครับ รางชาร์จเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีแถมนะหลายๆร้านไปไล่ดูได้เลย พอไม่มีแถมแล้วใช่ไหมครับมันก็ชาร์จกับตัวเครื่องไง คนก็คิดว่าดูดไปชาร์จไปพังบอร์ดพังง่ายครับแต่จริงๆถ้าเราแยกชาร์จกันหน่อยนะมันจะเป็นการถนอมเครื่องที่ดีมากๆเลยฮะ ต่อมา เราต่อนะ พอ DAC ตัวแรกออกมาปุ๊บ แต่ละค่ายก็ออกมาทำสวนทำมันนั้นสวนอันนี้สวนผมยังไม่เจาะลึกรายละเอียดของแบรนด์อื่นๆก่อนนะ เอาตระกูล VooPoo ก่อนหลังจากนั้น VooPoo เนี่ยก็ได้เล็งเห็นแล้วว่า ถ้าเราอ่ะ จะทำแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้ต่อไปคือรูปทรงมันออกมาสวยอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าในการเก็บมุมการเก็บอะไรการจับที่มันกระชับมือนะฮะคล้ายๆแบบเนี้ยการจับที่มันกระชับมือเนี่ยเป็นอะไรที่ตลาดต้องการมากนะครับแล้วก็ต้องทน ต้องแรง จ่ายไฟต้องได้หลากหลาย นี่แหละครับเป็นข้อดีของตระกูล DAC หลังจากนั้น VooPoo ได้ออก DAC 2มาปึ้งเฮ้ยโอ้โห มาพร้อมอะตอมแท้งนะตอนนั้นนะผมจำได้แม่นเลยโอ้โหเป็นที่อะไรที่แบบ เขาเรียกว่าไงรู้สึกว่าจะชื่อตัวอะตอม TPP ยังตอนนั้นยังไม่มี TPP PNP อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่จำได้ว่ามันมีเป็นตัวแท้งขายขึ้นมาเป็นชุด kit แต่คนหลายๆคนที่เขาเล่นมาอยู่แล้วเขาไม่อยากได้ชุด kit หลังจากนั้นก็ออกชุดไอ้นี่ขึ้นมา ออกชุดเจ้าตัว นี่ขึ้นมาเดี๋ยวขอปิดโลโก้ไว้หน่อยนะเดี๋ยวโดน YouTube แบน ปิดตัวโลโก้ขึ้นไม่ใช่โลโก้ปิด คือออกตัวที่มันเป็นกล่อง DAC เปล่าๆนะฮะ DAC ที่เขาเขียนว่า box mod อ่ะก็คือกล่องเดียวแล้วไปใส่กับตอมอื่นได้โอ้โหปรากฏว่า ก็มีการตอบรับชื่อเสียงดีมากมันเท่ใครเห็นแล้วโอ้โหแบ็คนี่มันเท่มาก แต่ปัญหาต่อมาก็คือ มันยังไม่มีการเคลือบเงามันคล้ายๆลมอะไรอะลมควันอะแบบพอเราโดนใช่ไหมพอเราไปโดนหน้าจอขีดๆมันก็จะเป็นรอยเป็นริ้วเป็นรอยเป็นนี่ VooPoo ก็พัฒนาต่อเนื่องอีกส่ง DAC 2แพลตินัมเข้ามา เอ้ยแพลตินไอไม่ได้ดิส่งไอเจ้าตัว DAC 2 PNP เข้ามาปรากฏว่า <laughs> ไม่ต่างกันเลยครับลอกรั่วไปหมดเลยซึ่งตอนนั้นจะมีรู้สึก DAC Nano ด้วยนะ DAC Nano ที่เป็นแบบใส่เริ่มมายุคจับ pod แล้วอะแต่ยังน้ำยายังท่วมเละเทะอยู่คือ DAC 2 PNP หรือว่า DAC 2ตัวธรรมดาเนี่ยหรือจะเป็น DAC 2 Platinum เนี่ยปัญหาคือแม่งรั่วมันมากับคอยนะครับ คือต้องบอกก่อน VooPoo เขาจะออกขี้เหนียวนิดนึงก็คือถ้ามึงจะซื้อชุด kit อะ มึงจะไม่ทำ <laughs> เป็นอะตอมแบบว่าหยดสูบขึ้นมานะฮะจะเป็นอะตอมแทงอ่ะแต่ก็ดีเขาก็เคลมไว้ว่าของเขาใช้งานง่ายอ่ะถูกต้อง แต่แพงชิบหายเลยค่าคอยแม่งดูดเดือนนึงจะแพงกว่าค่าเครื่องอีกถ้าคนไม่รู้อะนะ หลังจากนั้น พอ DAC PNP เกิดขึ้นมาคนก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่แตกต่างเพราะว่าระบบมันเหมือนกันนะฮะ มันก็ยังรู้สึกไม่แตกต่างซึ่งรู้สึกตัว PNP เนี่ยจะถูกอัปเกรดขึ้นมาแล้ว ถูกอัปเกรดขึ้นมาอย่างสวยอย่างเท่เลยครับ แล้วพอหลังจากนั้นก็เจอปัญหาเดิม ก็คือลอก คนไม่ชอบลอกแต่คือต้องบอกก่อนนะตัวเครื่องอะทนแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนเขาเน้นสวยถ้าเป็นลอกๆแบบที่เห็นอยู่เนี่ยเขาไม่ชอบนะฮะ ก็ พอ VooPoo เห็นเล็งตลาดแล้ว ส่ง DAC 2 แพลทินัมเข้าไปโอ้โหทีเนี้ยปังของจริงครับ คือเรื่องความทนทานความสวยงามที่มันดูดุดัน ความการที่มันจ่ายไฟได้เร็วขึ้นรู้สึกตอนนั้นจ่ายไฟได้อยู่ 0.05 หรือ 0.08 ประมาณนี้นะครับการกดยิงไฟต่อจำนวนวินาทีแต่ละครั้ง พอ DAC Platinum ออกมาเท่านั้นแหละทุกคนแบบว้าวให้การยอมรับมากมายกันเลยผมยังตกใจเลยนะ โอ้โหนี่มันสวยขนาดนี้วะจับแล้วมันแบบนะมันเหมาะกับผู้ชายเรา หลังจากนั้น VooPoo โด่งดังมาก แล้วก็จะพูดมาถึงเรื่องรุ่นถัดไป ที่ VooPoo รู้สึกจะเอาใจแบบเอาใจตลาดคนแบบที่เขารักความสวยงามสวยทนทานต้องทนทานนะฮะทนกระแทกต้องอยู่ในโมเดลแบบที่มาดูพรีเมียมนั่นคือ DAC ไม่ใช่ DAC ดิ ก็จะย้ายมาเป็นตระกูล Alpha Zip อีกแล้วAlpha Zip นี่ผมสอยไม่ทันใครที่เห็นหลายๆคลิปอยู่จะรู้ อุ้ยตอนนั้นแบบคือจะหมดแล้วอะจะไม่ผลิตแล้วอะ โอ้โห DAC ไม่ใช่ DAC กูไปติด DAC คือเขาเรียกว่าไงอะตระกูลอัลฟาเนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะฮะจะเป็นแบบกล่องตัว zinc alloy หรืออลูเนี่ยผมจำไม่ได้เป็นตัวเครื่องที่แบบมันเย็นมันเป็นแบบว่าไม่ได้สกรีนโลโก้อะไรมามากมายอัลฟาคือมันหรูมากใครที่เคยเห็นสีทองจะหรูมาก นะฮะ ซึ่งทั้ง DAC Pack DAC PNP หรือ DAC 2 ปกติกับ Alpha Zip 180 วัตต์เนี่ยคือมันแบบโอ้โหจู่โจมกล่องอย่างหนักเลยอะ คือแบรนด์อื่นมันต้องปรับมาให้ดีให้ใหม่แต่รู้สึกว่ามีอยู่แบรนด์หนึ่งสองแบรนด์นี่แหละที่เขาแบบก็ยังเน้นความสวยงามผู้หญิงไว้อยู่บางคนนะหรือบางคนชอบไฟนิ่มๆแต่ต้องบอกกันตระกูล DAC กับตระกูลอัลฟาเนี่ยแตกต่างกันไม่ค่อยมาก คืออัลฟาเนี่ยเขาจะดูหรูหรากว่านะครับราคาก็จะ up ขึ้นมาอีกหรือ DAC ตัว DAC เนี่ย คือมันแล้วแต่คนชอบอะแต่ผมกลับชอบอัลฟาไงตอนนั้นอะผมก็เลยเลือกไปเอาอัลฟา แล้วก็มากับอะตอมแท้งเหมือนเดิมครับซึ่งตัวอัลฟา180 วัตต์เนี่ยผมคาดเดานะว่า ไม่มีตัวที่แยกขายชุดนะครับมันจะเป็นตัวพร้อมอะตอมมุ้ยตอมตัวนั้นดีมาก ถ้าซื้อข้างนอก1,000อ่ะเขามีสมัยนั้นก็มีอะตอมโรงงานแบบนี้แยกขายขึ้นมาแล้วนะ 1,000อ่ะ รู้สึกเซ็ตพร้อมสูบเลยไม่แน่ใจอ้าวสำหรับใครที่จะชมต่อนะฮะอันนี้ผมทำมาเป็น vape chart ซึ่งให้ อันนี้ผมปล่อยมา test ดูก่อน และเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดมากกว่านี้นะฮะถ้ายอดไลค์ยอด sub ยอดคนขอเพิ่มขึ้นอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับเอาไปไม่สวัสดีเพราะยังไม่จบ bye bye